ภาษีและกฎหมายธุรกิจ ภาษีและกฎหมายธุรกิจ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคม กฎหมายประกันสังคมเป็นกฎหมายที่สร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตแก่ผู้ที่มีรายได้ โดยผู้ประกันตนนายจ้างและรัฐบาลร่วมกันจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน เพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ใน เจ็ด กรณีหลักได้แก่การเจ็บป่วยการคลอดบุตรการทุพพลภาพการเสียชีวิตการสงเคราะห์บุตรการชราภาพและการว่างงาน นอกจากนี้ยังมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม เช่น การทำทันตกรรมและการตรวจสุขภาพประจำปีหลักการและวัตถุประสงค์การสร้างหลักประกัน เพื่อสร้างหลักประกันและความมั่นคงในชีวิตให้กับผู้ประกันตนจากการเจ็บป่วย อุบัติเหตุและความไม่แน่นอนต่างๆ การเฉลี่ยความเสี่ยง เพื่อเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ที่มีรายได้ ด้วยการตั้งกองทุนกลางจากการสมทบเงินของทุกฝ่ายแหล่งเงินทุน กองทุนประกันสังคมมีที่มาจากเงินสมทบของนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน และรัฐบาลประเภทของผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ภาคบังคับ ลูกจ้างที่มีอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี และได้รับค่าจ้างจากการทำงานในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปมาตรา สามสิบเก้า ภาคสมัครใจ ผู้ที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วพ้นสภาพจากการเป็นลูกจ้างและประสงค์จะรักษาสิทธิประกันตนต่อภายใน หก เดือน โดยต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนมาตรา สี่สิบภาคสมัครใจ ผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์สิทธิประโยชน์ที่ได้รับกรณีเจ็บป่วย รักษาพยาบาลในสถานพยาบาลตามสิทธิโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ทำฟันไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี ตรวจสุขภาพประจำปีกรณีว่างงานถูกเลิกจ้าง ได้รับเงินทดแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อปีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญา ได้รับเงินทดแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปี กรณีชราภาพ เงินบำเหน็จชราภาพสำหรับผู้ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่นานพอจะได้รับเงินบำนาญ เงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนและมีอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์จะได้รับเป็นรายเดือนตลอดชีวิต กรณีทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนและค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิกรณีคลอดบุตร ได้รับเงินสงเคราะห์การคลอดบุตรกรณีเสียชีวิต ผู้จัดการศพจะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท ทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์ตามเงื่อนไข กรณีสงเคราะห์บุตร ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเป็นรายเดือน สิทธิประโยชน์เพิ่มเติม สิทธิประโยชน์ทางภาษี สามารถนำเงินสมทบไปขอลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง สูงสุด เก้าพัน บาท กองทุนประกันสังคมมีผู้ประกันตนทั้งหมด สาม ประเภทผู้ประกันตนภาคบังคับ มาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนในกลุ่มนี้คือพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปซึ่งมีสถานะเป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการที่มีพนักงานตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีและไม่เกิน หกสิบ ปีโดยต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุน คิดเป็นสัดส่วนดังนี้ลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกรัฐบาล สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนภาคบังคับมาตรา สามสิบสาม จะได้รับความคุ้มครองมีดังนี้กรณีเจ็บป่วยอุบัติเหตุกรณีทุพพลภาพกรณีเสียชีวิตกรณีคลอดบุตรกรณีสงเคราะห์บุตรกรณีชราภาพและกรณีว่างงานผู้ประกันตนภาคสมัครใจมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนตามมาตรานี้คือบุคคลที่เคยทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนในมาตรา สามสิบสาม มาก่อนแล้วลาออกแต่ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมไว้จึงสมัครเข้าใช้สิทธิประกันสังคมในมาตรา สามสิบเก้า แทนการสมัครประกันสังคมในกลุ่มนี้มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม มาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือนและออกจากงานไม่เกิน หก เดือนอีกทั้งต้องไม่เป็นผู้ทุพพลภาพผู้ประกันตนต้องส่งเงินเข้ากองทุน สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน และรัฐบาลจะช่วยสมทบอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับความคุ้มครองดังนี้กรณีเจ็บป่วยอุบัติเหตุกรณีทุพพลภาพกรณีเสียชีวิตกรณีคลอดบุตรกรณีสงเคราะห์บุตรและกรณีชราภาพมาตรา สี่สิบ ผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ นี้คือบุคคลที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างในบริษัทเอกชนตามมาตรา สามสิบสาม และไม่เคยสมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ผู้ที่จะสมัครประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ ได้นั้นต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบมีอายไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน หกสิบ ปีผู้สมัครสามารถเลือกสิทธิประโยชน์ได้ซึ่งมีให้เลือกอีกสองชุดความคุ้มครองสามกรณีจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จ่ายเอง เจ็ดสิบ บาทรัฐบาลสมทบ สามสิบ บาทผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองคือกรณีเจ็บป่วยกรณีทุพพลภาพและกรณีเสียชีวิตความคุ้มครองสี่กรณีจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน จ่ายเอง หนึ่งร้อย บาทรัฐบาลสมทบ ห้าสิบ บาทผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองคือกรณีเจ็บป่วยกรณีทุพพลภาพกรณีเสียชีวิต สิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนแต่ละประเภทจะได้รับสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กรณีเจ็บป่วยผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตามหลักเกณฑ์และอัตราที่คณะกรรมการการแพทย์กำหนดซึ่งรวมถึงการฉีดวัคซีนตามสถานการณ์การระบาดของโรคที่กำหนดขึ้นในแต่ละปีโดยสามารถเข้ารับบริการได้ณสถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดสิทธิเจ็บป่วยปกติสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลตามสิทธิหรือเครือข่ายของสถานพยาบาลนั้นได้ฟรี โดยไม่ต้องสำรองค่าใช้จ่ายทั้งผู้ป่วยนอก โอ พี ดี และผู้ป่วยใน ไอ พี ดี ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินกรณีเข้ารักษาพยาบาลที่สถานพยาบาลรัฐ ผู้ป่วยนอก โอ พี ดี เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามที่จ่ายจริง ผู้ป่วยใน ไอ พี ดี เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามที่จ่ายจริง ภายในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทั้งนี้ไม่นับรวมวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์กรณีเข้ารักษาพยาบาลที่สถานพยาบาลเอกชน ผู้ป่วยนอก ออฟ เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือเกิน หนึ่งพัน บาท บี โอ เอ ได้หากมีการตรวจรักษาตามรายการในประกาศของคณะกรรมการการแพทย์ ผู้ประกันตนโดยสมัครใจ มาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คือบุคคลที่เคยทำงานและเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาก่อน แล้วออกจากงานแต่ต้องการรักษาสิทธิประกันสังคมเงินสมทบที่ผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า ต้องนำส่งจะเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน ทั้งนี้ผู้ประกันตนต้องส่งเงินสมทบให้ครบทุกเดือนต่อเนื่องกัน ซึ่งหากไม่ส่งเงินสมทบ สาม เดือนติดต่อกันหรือภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือนก็จะถือว่าสิ้นสุดสภาพการเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า ในทันที คุณสมบัติของผู้สมัครมาตรา สามสิบเก้า เคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ซึ่งจ่ายเงินสมทบแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนและออกจากงานไม่เกิน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกจากงาน รวมถึงต้องไม่เป็นผู้รับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคมสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับความคุ้มครอง หก กรณีต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ซึ่งได้แก่กรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพ เสียชีวิตสงเคราะห์บุตรและชราภาพ โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่นเดียวกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ประกันตนมาตรา สี่สิบ คือบุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า การจ่ายเงินสมทบประกันสังคม มาตรา สี่สิบ มีด้วยกัน สาม ทางเลือกได้แก่จ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และจ่ายเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน คุณสมบัติของผู้สมัครมาตรา สี่สิบเป็นผู้มีสัญชาติไทยหรือเป็นผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่มีเลขประจำตัวหลักแรกเป็นหรือ หก หรือ เจ็ด อายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์และไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ผู้พิการทางร่างกายที่รับรู้สิทธิไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า หรือข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ขั้นตอนการยื่นขอเงินทดแทนการขาดรายได้ผู้ประกันตนทุกมาตราสามารถดาวน์โหลดเอกสารแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน สปส สองศูนย์หนึ่ง ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ จี โอ ที เอช พร้อมแนบเอกสารประกอบเพื่อยื่นขอเงินทดแทนการขาดรายได้ ซึ่งได้แก่ ใบรับรองแพทย์ หนังสือรับรองจากนายจ้าง สำเนาบัตรประชาชน สถิติวันลาป่วยติดโควิดของผู้ยื่นคำขอ หลักฐานอื่นๆที่ทางเจ้าหน้าที่ขอเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณา สำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารหนาแรกหลังจากเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วให้ส่งไปรษณีย์ไปที่สำนักงานประกันสังคม โดยผู้ประกันตนต้องยื่นรับผลประโยชน์ทดแทนภายใน สอง ปีเท่านั้น นอกจากสิทธิประโยชน์ที่กล่าวไปแล้ว ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ยังได้รับสิทธิตรวจสุขภาพฟรีกว่า สิบสี่ รายการ เวลาทำงานและพัก การทำงานปกติไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวันและ สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ พักอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีต่อครั้งและรวมแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันค่าจ้าง นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างตามข้อตกลงวันหยุด ลูกจ้างมีสิทธิได้รับวันหยุดตามกฎหมาย เช่นวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีและวันหยุดพักผ่อนประจำปีค่าชดเชยเมื่อเลิกจ้าง ทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี สามสิบ วันสุดท้ายทำงาน หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปี เก้าสิบ วันสุดท้ายทำงาน สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ วันสุดท้ายทำงาน หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปี สองร้อยสี่สิบ วันสุดท้ายทำงาน สิบ ปีขึ้นไป สามร้อย วันสุดท้ายทำงาน ยี่สิบ ปีขึ้นไป สี่ร้อย วันสุดท้ายการลาคลอด ลาได้ไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน และได้รับค่าจ้างบางส่วนจากสำนักงานประกันสังคมและนายจ้างข้อห้ามสำหรับนายจ้างการจ้างเด็ก ห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี การใช้แรงงานเด็ก ห้ามใช้แรงงานเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกาการเรียกหลักประกัน ห้ามเรียกหรือรับหลักประกันในการทำงานจากลูกจ้าง ยกเว้นกรณีที่ลักษณะงานมีความเสี่ยงด้านการเงิน พระราชบัญญัติกฎหมายแรงงานที่สำคัญพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศสองร้อยห้าสิบสี่ ในกฎหมายหลักที่กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในการจ้างงานเพื่อคุ้มครองลูกจ้างให้ได้รับสิทธิและสวัสดิการที่เป็นธรรม เช่น ค่าจ้างและเวลาทำงาน วันหยุดและวันลา ค่าชดเชยเมื่อการจ้างงานสิ้นสุด การคุ้มครองแรงงานเด็กและสตรี พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กำหนดมาตรการคุ้มครองสำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้าน รวมถึงการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยและสวัสดิการกฎหมายที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์และข้อพิพาทแรงงาน พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นกฎหมายที่ส่งเสริมการรวมกลุ่มของลูกจ้างและนายจ้างเพื่อเจรจาต่อรอง และกำหนดกระบวนการระงับข้อพิพาทแรงงาน พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กำหนดอำนาจหน้าที่และกระบวนการพิจารณาคดีแรงงานของศาลแรงงาน เพื่อตัดสินข้อพิพาทที่เกิดขึ้น การจ่ายค่าจ้างประเภทต่างๆ ค่าจ้างรายเดือน จ่ายเป็นจำนวนเงินคงที่ทุกเดือน โดยไม่คำนึงถึงวันหยุดประจำสัปดาห์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ค่าจ้างรายชั่วโมง จ่ายตามจำนวนชั่วโมงที่ทำงานจริง อาจเป็นแบบพาร์ทไทม์หรือรายวัน ค่าจ้างตามโครงการ จ่ายเมื่อโครงการที่รับผิดชอบเสร็จสิ้นตามที่ตกลงกันไว้ ค่าจ้างตามผลงาน ค่าคอมมิชชั่น คำนวณจากยอดขายหรือผลผลิตที่ทำได้ ค่าจ้างตามสมรรถนะ Skill Based Pay จ่ายตามความสามารถและความชำนาญของพนักงานประเภทค่าจ้างตามเวลา ค่าล่วงเวลา จ่ายเพิ่มเมื่อทำงานเกินเวลาทำงานปกติ ค่าทำงานในวันหยุดจ่ายเพิ่มเมื่อทำงานในวันหยุดตามประเพณีหรือวันหยุดประจำสัปดาห์ ค่าล่วงเวลาในวันหยุด จ่ายเพิ่มเมื่อทำงานเกินเวลาในวันหยุด ค่าล่วงเวลาในวันทำงาน จ่ายเพิ่มเมื่อทำงานเกินเวลาในวันทำงานปกติ อัตราค่าล่วงเวลา ค่ากะกลางคืน จ่ายเพิ่มสำหรับช่วงเวลาทำงานกลางคืน ประเภทค่าจ้างอื่นๆ ค่าตอบแทนพิเศษ โบนัส จ่ายเพิ่มเมื่อมีผลงานที่ดีเป็นพิเศษ หรือตามนโยบายของบริษัท วันหยุดตามกฎหมายแรงงานตามกฎหมายแรงงาน วันหยุดหลักๆมีสามประเภท คือวันหยุดประจำสัปดาห์ อย่างน้อยหนึ่งวันต่อสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี อย่างน้อย สิบสาม วันต่อปี รวมวันแรงงานแห่งชาติ และวันหยุดพักผ่อนประจำปี อย่างน้อย หก วันต่อปี สำหรับลูกจ้างที่ทำงานครบ หนึ่ง ปีขึ้นไป วันหยุดตามกฎหมายแรงงาน วันหยุดประจำสัปดาห์ นายจ้างต้องจัดให้มีอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่ง วัน โดยมีระยะห่างกันไม่เกิน หก วัน วันหยุดตามประเพณี อย่างน้อย สิบสาม วันต่อปี โดยต้องรวมวันแรงงานแห่งชาติ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ด้วยโอ หากวันหยุดตามประเพณีตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ลูกจ้างจะได้หยุดชดเชยในวันทำงานถัดไปโอ ในกรณีที่งานลักษณะพิเศษไม่สามารถหยุดตามประเพณีได้ เช่น โรงแรมร้านอาหารนายจ้างลูกจ้างอาจตกลงกันให้หยุดชดเชยในวันอื่น หรือจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้แทน วันหยุดพักผ่อนประจำปี ลูกจ้างที่ทำงานครบหนึ่งปีขึ้นไปจะได้รับวันหยุดพักผ่อนประจำปีไม่น้อยกว่า หก วัน โดยนายจ้างจะได้รับค่าจ้างในวันหยุดนี้ด้วยโอ ลูกจ้างที่ยังทำงานไม่ครบหนึ่งปีสามารถขอหยุดได้ตามส่วนที่ทำงานโอ ลูกจ้างและนายจ้างสามารถตกลงกันเลื่อนวันหยุดพักผ่อนประจำปีไปสะสมไว้ในปีถัดไปได้ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา หมายถึงผลงานอันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่กฎหมายให้ความคุ้มครอง เช่น สิ่งประดิษฐ์งานวรรณกรรมศิลปะการออกแบบสัญลักษณ์และชื่อทางการค้า ทรัพย์สินประเภทนี้จัดเป็นทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งให้สิทธิแก่เจ้าของในการควบคุมการใช้งานและสร้างมูลค่าทางพาณิชย์ ลิขสิทธิ์คุ้มครองผลงานสร้างสรรค์เช่นงานวรรณกรรมหนังสือเพลงภาพยนตร์ซอฟต์แวร์และงานศิลปะ ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมรวมถึง สิทธิบัตร คุ้มครองสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมได้ อนุสิทธิบัตร คุ้มครองการประดิษฐ์ที่มีระดับการพัฒนาเทคโนโลยีไม่สูงมาก เครื่องหมายการค้า ปกป้องชื่อแบรนด์โลโก้หรือสโลแกนที่ใช้กับสินค้าหรือบริการเพื่อสร้างความแตกต่าง ความลับทางการค้า คุ้มครองข้อมูลธุรกิจที่เป็นความลับซึ่งทำให้ได้เปรียบทางการแข่งขัน เช่น สูตรอาหารหรือกระบวนการผลิต สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ใช้เรียกสินค้าที่มีคุณภาพหรือคุณลักษณะเฉพาะจากแหล่ง ภูมิศาสตร์นั้นๆ เช่น ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ แบบผังภูมิของวงจรรวม คุ้มครองแผนผังวงจรไฟฟ้าการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมาย การจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายทำได้หลายวิธี เช่นยื่นด้วยตนเองที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือยื่นผ่านระบบออนไลน์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา โดยต้องเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่นแบบคำขอ เอกสารหลักฐานของผลงาน สำเนาบัตรประชาชน และชำระค่าธรรมเนียมช่องทางการจดทะเบียน ยื่นด้วยตนเอง ติดต่อที่กลุ่มบริการตรวจรับคำขอ ชั้น สาม กรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ทางไปรษณีย์ ส่งเอกสารลงทะเบียนพร้อมชำระค่าธรรมเนียมทางธนาณัติ สั่งจ่ายในนามกรมทรัพย์สินทางปัญญา ทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์กรมทรัพย์สินทางปัญญา ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน ดิป อี เซอร์วิส เอกสารที่ต้องเตรียม แบบฟอร์มคำขอจดทะเบียนที่กรอกครบถ้วน เอกสารแสดงความเป็นเจ้าของผลงาน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ และผู้รับมอบอำนาจถ้ามี เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องขึ้นอยู่กับประเภทของทรัพย์สินทางปัญญา ค่าธรรมเนียมตามที่กรมกำหนด